เสร็จแล้วแซนด์วิชหน้าแพนด้าน่ารักน่ารัก เรามาลองชิมดูนะคะ อร่อยนี่นะ สวัสดีค่ะ พบกับรายการ French fries on TV นะคะสำหรับวันนี้ฝ้ายก็จะมารีวิวแม่พิมพ์ ตัวแพนด้านะคะ ก็ไม่ใช่ตัวสิ ต้องเป็นหัว เพราะว่ามาเป็นหัว นี่นะคะ เป็นแบบนี้ อันนี้จะเป็นแม่พิมพ์ กดขนมปังนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าในกล่องนี้มีอะไรให้บ้าง ส่วนด้านหลังนี้เขาจะเป็นเนี่ย เป็นวิธีทำนะคะ ว่าต้องทำยังไงบ้าง เดี๋ยวเรามาแกะดูก่อนนะคะ อันนี้ก็จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราลองแกะ มี แม่พิมพ์อยู่3ตัวนะคะ อันนี้จะเป็นส่วนด้านใน ข้างสองอัน แล้วก็ส่วนนี้ จะเป็นแม่พิมพ์เอาไว้กดตรงหน้า แต่งหน้าของแพนด้า ส่วนอุปกรณ์ที่เราจะใช้ก็จะมี ขนมปังนี่นางเอกของเรา แล้วก็กรรไกรเอาไว้ตัดขอบ แล้วก็สำหรับไส้แซนด์วิชของฝ้ายก็จะเป็น นี่นะคะช็อกโกแลต ถ้าใครชอบแบบ แยมสตรอเบอรี่แยมส้มอะไรก็แล้วแต่เพื่อนๆที่ชอบกันนะคะสำหรับฝ้ายก็วันนี้ช็อกโกแลตดีกว่าชอบ ขั้นตอนต่อไปฝ้ายก็จะพาทำนะคะ อันดับแรกเราก็เอา แม่พิมพ์ตัวนี้ มาวางไว้ก่อน ทำเหมือนเดิม ก็กดเหมือนเดิมนะคะ เราจะเน้นตรงขอบหน้า รูปแพนด้านะคะ แล้วก็ ออก นี้ ทีนี้เราก็จะมาทำ หน้าตาของแพนด้านะคะ เราก็จะใช้ตัวนี้แม่พิมพ์ตัวนี้นะคะ ประทับลงตรงที่ ขนมปังแผ่นแรก นี้ กดลงแรงๆหน่อย จะได้เห็นหน้าตาแพนด้าชัดๆนะคะ เราก็ได้หน้าตา เจ้าแพนด้าน้อยละ ทีนี้เราก็มาทำไส้แซนด์วิชกัน ก็ ตัวนี้เราก็ไม่ต้องเอาออกไปไหน แล้วก็ใส่ไว้เลย แล้วก็ใส่ เท่าที่เราชอบนะคะ เลยใส่ตรงกลาง แต่อย่าให้โดนขอบเยอะนะคะ แล้วก็ เอาหน้าแพนด้าที่มันเป็นรูปหน้าแพนด้าอย่างนี้ให้เอาขึ้น แล้วก็ เอามาประกบกับตัวนี้ ทีนี้เราก็จะทำการ กดหน้าแพนด้า ให้แรงที่สุดที่จะทำได้ เราต้องใส่ให้ตรงๆกับหน้าแพนด้าของเราเลยนะคะ ก็ เราก็ทำการกดลงไป ก็แรงสุดแล้ว ไปแล้วก็ ดึงออก เพื่อที่จะให้มันเป็นรอยขาดหน่อย อย่างนี้ เราก็จะได้หน้าตาอย่างนี้ ทีนี้เราก็ใช้ กาย นี่นะคะ เอามาตัดขอบ ตกแต่งให้สวยงาม เวลาตัดเราก็ จะติดขอบมากนะคะ อันนี้ไปตัดติดขอบมากไป ก็เลยไม่ค่อยเท่าไหร่ มันจะไม่ติดนะคะ ขอบมันจะ นี่ เราก็ได้หน้าตาเจ้าแพนด้าแล้ว ต่อไปเราก็จัดจานเลย สำหรับวันนี้ก็แต่งเสร็จแล้วแซนด์วิชหน้าแพนด้าน่ารักน่ารักนี่นะคะ หน้าตานี้ น่ากินมาก เรามาลองชิมดูนะคะ สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้ากับรายการ French fries on TV นะคะ แต่ถ้าเพื่อนคนไหนชอบก็ขอให้กดไลค์กดแชร์ แต่ถ้าขาดไปไม่ได้เลยคือ อย่าลืมกด Subscribe นะคะ สวัสดีค่ะ